ช่วงบ่ายวันนี้พาพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มาติดตามรับชมการทดสอบสินค้าใหม่นะฮะ ของเดิมนะครับที่เรามีอยู่นะฮะที่เราขายประจำเลยก็คือ GPNE นะครับแต่ตอนนี้มีการพัฒนาสินค้าใหม่เรียกว่า Light นะครับ C1 นะครับตัวใหม่เดี๋ยวว่าเรียกว่า LC1 นะครับเรียกชื่อย่อนะฮะตัวนี้นะครับกับตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับตัวนี้ 3,490 นะครับตัวนี้มาใหม่แค่ 2,990 บาทเท่านั้นรับประกัน 2 ปีนะครับค่าความสว่างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าตัวนี้สุดแล้วนะฮะปัจจุบันนี้สุดกว่านะฮะถูกดีมีจริงเลยนะครับ เป็น LED ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางร้านจะเอาเข้ามาทำนะครับตัวนี้นะฮะ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับรับประกัน 2 ปีเต็มนะครับเป็นแสงสีเดียวแล้วตอนนี้นะฮะชิปนะฮะดูชิปฮะตัวใหญ่ถึงขนาด 4.0 นะฮะชิปนี้ 4.0 นะครับ สามารถรองรับระบบ CAN bus ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยด้วยเครื่องทดสอบนะฮะนี่ฮะ หัวหน้าช่างเราทำการทดสอบนะฮะเห็นไหมฮะดูนะฮะ ดูแสงนะครับความแตกต่างนะครับอันนี้ให้แสงสีขาวนวลนะฮะ 6,000 Kelvin Color อันนี้ก็ 6,000 เท่ากันแต่แสงออกอมเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะฮะเห็นไหมฮะทดสอบแล้วนะฮะ ในเรื่องของค่าลำแสงนะครับเส้น cut off คม นะครับไม่ต่างกันนะครับให้ความสว่างหรือความเข้มของแสงนะครับ61นะครับ61นะครับ61โอเคนะครับ มาดูฮะ มาดูอันนี้ฮะลากมาครับลากมาครับ อันนี้นะครับนี่ฮะ นี้เราจะเห็นนะครับแสงจะขาวนวลนะครับขาวฉ่ำเลยอันนั้นออกอมเหลืองนะฮะ มาดูเส้นครับ เส้น cut off โอ้โหคมกริบฮะไม่ต่างกันเลยนะฮะแต่ที่ต่างกันคือนี่ฮะ ค่าความสว่างนะครับจาก60กว่าขึ้นมาถึงเมื่อกี้นี้ไปที่108แล้วค่อยๆถอยลงมานะครับ เนื่องจากหลอด save ค่าอิ่มแล้วนะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ90กว่านะฮะตีว่า100เลยนะฮะตอนนี้98ป้วนเปี้ยนที่98 99ถึง100ดูนะฮะเห็นความต่างชัดเจนนะครับเราทดสอบให้เห็นแบบนี้เลยเนื่องจากเรามีเครื่องวัดจริงนะครับค่าลำแสงค่า cut off ค่าความเข้มนะครับทดสอบด้วยแบตลูกเดียวกันเห็นไหมฮะลูกแบตนี่ฮะแบตเตอรี่ขนาดนี้ครับมี switching นะครับเป็นตัว เสริมนะครับกำลังไฟนะครับ ลักษณะของงานนะครับไม่แตกต่างกันนะครับแต่ความถูกนะครับที่จะให้ลูกค้าเอื้อมถึงราคาไม่ข้าม 3,000 บาทแต่ได้ความคมความเข้มของแสงขนาดนี้นะฮะกลับไปอีกทีครับ นี่ฮะ56 เองนะฮะตัวนี้ฮะ เริ่มลดลงมาจาก60 กว่านะครับเนื่องจากว่าค่าความเข้มของแสงพอโดนความร้อนก็จะลดลงมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ LC1 นะครับ รับประกัน2 ปีนะฮะดูแล้วแตกต่างกันจริงฮะ ลองกลับมาอีกทีนะฮะจาก50กว่ามาดูตัวนี้ตัวถูกกว่านะฮะ ตัวถูกกว่านะครับมาดูฮะ นี่ฮะยังอยู่ที่97เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ ไฟ LED ติดตั้งในรถของท่าน LED ข้อดีคือไม่ร้อนนะครับให้ความคมเข้มของแสงชัดเจนนะครับรับประกันกันยาวนานไปเลยนะครับขั้นต่ำใน24 เดือนนะครับตัวนี้ฮะราคาถูกกว่านะครับสำหรับใครที่มีงบประหยัดนะครับไม่ต้องข้าม 3,000 บาทเล่นตัว LC1 ได้เลยนะครับทดสอบให้เห็นกันจริงวันนี้นะฮะแบบนี้เลยใครสนใจติดต่อหน้าร้านนะครับติดตั้งไฟวันนี้รับฟรีนะครับการตั้งไฟนะครับตั้งไฟให้ฟรีนะฮะทั้งซ้ายและขวา นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอบคุณ FC และพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ